แกงเหลืองนะครับ แกงเหลืองนะครับ อ่ะมาแกงเหลือง น่าจะเป็นแกงเหลืองยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราผมลองชิมดูนะครับ กับร้านที่นี่ครับ หรอยแรงแกงเหลือง อืม คือเหมือนแกงต้มบ้านเราแหละ แต่ว่าแกงเหลืองเนี่ยรสชาติเขาจะเข้มข้นกว่า แล้วก็เผ็ดร้อนเปรี้ยวนะครับ อร่อยเลยอันนี้ ว้าวมาก นะสักคำหนึ่งอืมปลาเขาเนี่ยกินบะเอกบะเอกเลย มีความหวานความสดตัวปลาเขานี่ไม่มีกลิ่นคาวนะครับทานกับรสชาติแบบเผ็ดร้อนนะครับท่านใดที่มาลองมาสั่งดูครับรสชาติดี กุ้งนะครับ ผัดสตอกะปิใส่หมูสับด้วย ผมเป็นคนหนึ่งที่พ่อเป็นคนนครนะเป็นคนปากพนัง แต่ก็กินสตอไม่เป็น แต่ชอบกินอะไรที่ผัดด้วยสตอ แต่ก็เขี่ยออกนะ คุณเป็นหรือเปล่านะคอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อย รสชาติดีมากนะ ถือว่าผัดมาได้แบบลงตัวกับตัวกุ้งสตอผัดกะปิ ผมทานมาเยอะนะ แต่ที่เนี้ยให้สิบกะโหลกเลย โคตรดี ผัดมาแบบกำลังดี ความนัวของตัวกะปิเนี่ย มีความอร่อยหอมหวานนะครับ ตัวกะปิใช้อย่างดีเลย เยี่ยม